ทางซีกผู้ปกครองนะครับแล้วก็คณะกรรมการสถานศึกษา มิสเตอร์เดวิดชาน ผู้ใหญ่ใจดี นะครับ ที่นำสิ่งของมามอบนะครับนำสิ่งดีๆมามอบให้กับ เด็กๆที่น่ารักของโรงเรียนเราในวันนี้ นะครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผอ.จเรวุฒิศาสน์โสภณ คณะครู อาจารย์ บุคลากรของโรงเรียน วัดเกาะแก้วเวฬุวัน ทุกๆท่าน ท่านรองธานินแก้วคำรองนายกองค์ ผู้อุปถัมภ์โรงเรียน ตัวแทนของบริษัทเอกชน หลายๆบริษัทนะครับ ที่มาร่วมงานวันเด็กวันนี้นะครับ วันนี้ผมรู้สึกดีใจปลื้มใจแทนเด็กๆนะครับที่ พวกเรา ให้ความสำคัญกับเด็กๆกันตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูบุคลากรของโรงเรียนก็จัดเตรียมสถานที่ เป็นเวลา2 วันด้วยกัน เพื่อที่จะให้มีวันแห่งความสุขวันนี้เกิดขึ้น บริษัทห้างร้านต่างๆก็ นำสิ่งของมามอบให้ในวันนี้คณะผู้ปกครองก็นำสิ่งของนะครับนำอาหารนำขนมของขวัญรางวัล มามอบให้กับเด็กๆองค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อยก็เหมือนกันก็ให้ความสำคัญนะครับสนับสนุนโรงเรียนทุกๆโรงเรียนในเขตพื้นที่ ขององค์การบริหารส่วนตำบลดงน้อย ผมเองในฐานะที่เป็น ศิษย์เก่าเป็นนักเรียนคนหนึ่ง เมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว ก็รู้สึกปลื้มใจแทนเด็กๆที่วันนี้หลายๆภาคส่วนได้ให้ความสำคัญกับวันเด็กแห่งชาตินะครับ ซึ่งคำขวัญปีนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบไว้ ให้กับ นักเรียน คำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2558 มีว่า ใช้ได้เลยนะครับ พวกเราจะต้อง ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ นะครับ แล้วก็มีคุณธรรม เพื่อที่จะเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในอนาคต นะครับก็ต้อง ขอขอบคุณแทนเด็กๆในวัน